ข้าวหมาก ขนมหวานไทยโบราณ สวัสดีค่ะ วันนี้เราขอพาทุกท่านไปรู้จักกับขนมไทยโบราณชนิดหนึ่ง ที่ทั้งหอมหวานและก็มากด้วยคุณค่า นั่นคือข้าวหมากนั่นเอง ข้าวหมากคือข้าวเหนียวที่ผ่านการหมักด้วยลูกแป้ง จนเกิดรสชาติหวานและก็กลิ่นหอมเฉพาะตัว มีลักษณะคล้ายของหวานมากกว่าจะเป็นของคาว อย่างที่หลายคนเข้าใจ หรือจะเป็นของเมาอย่างที่หลายคน
Wow.
เข้าใจอีกเช่นกัน กรรมวิธีในการทำข้าวหมาก เริ่มจากการนึ่งข้าวเหนียวให้สุก พักให้เย็นแล้วจึงคลุกกับลูกแป้งหมัก จากนั้นบรรจุใส่ภาชนะปิดฝาให้สนิทและเก็บไว้ 2-3 วัน จนเกิดน้ำหวานใสๆ ซึ่งก็คือน้ำตาลที่ได้จากการหมักนั่นเอง ข้าวหมากถือเป็นขนมไทยที่มีเสน่ห์ มีทั้งความหวานหอมและก็เย็นชื่นใจ นิยมรับประทานเป็นของว่าง หรือในช่วงเทศกาลต่างๆ โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคอีสาน แม้ในปัจจุบันข้าวหมากจะเริ่มหาทานยากขึ้น แต่ก็ยังมีผู้สืบสานการทำข้าวหมาก เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไว้อย่างต่อเนื่อง ข้าวหมากไม่ใช่แค่ขนมนะคะ แต่คือภูมิปัญญาที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนไทยในอดีตที่รู้จักใช้จุลินทรีย์ในธรรมชาติให้เกิดประโยชน์